เขากำลังบวกกันอยู่ทุกคนคนคุณผู้ชมฮะ โอ้อยู่อยู่ข้างโค้ดนี่เอง ชุดเต็มด้วย
มีเมทปะ
ไม่มีไม่มีไม่มียาเลย
เฮีย กูกูหมอบรอเลย กูหมอบรอเลย
เอาไปอันนึง
มันคุยกันอยู่
โอ้โห
บาแค่บาบาแค่บา
มันคุยกันอยู่ตอนนี้
มาเก็บาแล้ว
แล้วกูจะฆ่ามันยังไงวะ เราต้องดักเอาใช่ไหม
อืม
โอ้ยตื่นเต้นว่ะ คุณผู้ชมตื่นเต้นแบบผมไหม คุณผู้ชม คุณผู้ชมตื่นเต้นแบบผมไหมครับ ป๋ามึงว่าคุณผู้ชมเขาตื่นเต้นไหม
ว่าแม่งไอ้เหี้ย
มันบอกข้อหาแม่
โอ้ย เออ
เฮ้ย
คนดูเยอะจังอ่ะ
อะไรนะ
คนดูเยอะจัง
เก่งไอ้สัตว์กูมีของปะ ควาย
มันคุยกันเหรอ
เออ
มันคุยอะไรกัน
เชี่ย กูจะยิงมันได้ยังไงวะ มันอยู่ข้างหลังเนี่ย
โง่เหี้ย
ไม่รู้อ่ะ
สัตว์เอ้ย เอาไงดีวะ มันมีแน่นอนอ่ะในโพสต์อ่ะ ไอ้ปาล์มไม่มึง
เฮ้ยพี่
เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาเบื่อ
โอ้ย เหี้ยตกใจหมดสิสัตว์
เสียงเดินมาแล้วปาล์ม
เฮ้ย สัตว์มัน
กูจะโดนไอ้พวกเทพมันบวกกูดิ เฮ้ยนี่ไง ไอสัตว์มันยิงผีโอ้นี่คนแน่เลย คนหรือผีคนไอสัตว์ คนไอเหี้ยขาคน เฮ้ยแม่งอยู่ในโพสไอสัตว์ อยู่ใน เหี้ย โว้ยเอ้ย ตายกูยิงได้หนึ่งตัวปาล์ม เชี่ย
ดีมาก
โคตรตื่นเต้นอ่ะ สัตว์เอ้ย ปืนมันแตกมากเลย ตาย เฮ้ยกูจะได้อีกศพแล้วอะ โอ้ยเอ้ย เหี้ย โอ้ยเอ้ยเหี้ย